เลสเตอร์ซิตี้ ชูถ้วย แชมเปี้ยนชิพ การันตี เลื่อนขั้นสู่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมอิปสวิช ทาวน์ที่ทำได้ในรอบ ยี่สิบสอง ปี การกลับมาของทั้งเลสเตอร์ซิตี้และอิปสวิช ทาวน์สู่พรีเมียร์ลีกถือเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนบอลของทั้งสองทีม และยังเป็นการสร้างแรงกระตุ้นให้กับทีมและแฟนบอลในการต้อนรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงการเลื่อนชั้นสำเร็จของอิปสวิชที่ติดต่อกันจากลีกวันไปถึงพรีเมียร์ลีกเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก และนับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทีมและทีมงานบริหาร ในขณะเดียวกันเลสเตอร์ซิตี้ที่มีฤดูกาลที่ดีเยี่ยมในแชมเปี้ยนชิพจนสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้ แม้ว่าจะแพ้ในเกมสุดท้ายก็ตาม การคว้าแชมป์ลีกเป็นการยืนยันถึงความมั่นคงและการเตรียมตัวที่ดีของพวกเขาสำหรับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลต่อไป การกลับมาของทั้งเลสเตอร์และอิปสวิชจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอิปสวิชที่กลับมาหลังจากห่างหายไปนานถึง ยี่สิบสอง ปี จะเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นจากแฟนบอลและสโมสรในลีกสูงสุดของอังกฤษ